ไปลุง ไปลุง
สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวดาวบ้านนา ตอนบ่ายๆเนาะจ้ะพี่น้อง
อันหนึ่งว่าผู้นั้นเนี่ยค่ะ
เห็นบ่ มื้อนี้พาขึ้นแต่ไฮ่นาตอนเที่ยง พาเด็กๆมาหา หาหยังเนย
เฮ็ด
หาเห็ด ใช้น้องดีด น้องดีดเห็นหน่อไม้กำลังสับเอาพี่น้อง มากับน้องดีดน้องเนย
เขาเห็นอยู่ขา
ฮะ
เขาเห็นอยู่ขา
โอ้ เอ็นบักใหญ่หนึ่งได้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ น้องดีดกำลังสับมาอยู่ตอนนี้ เจ้าขวยได้เฮ้ย เหียนเอ้ย
เฮ้ย อ่านเลยจ้ะ
มึงรู้ค่ะ อันน้องเนยนี่หน่อยหมุนเขาบ่ยุกยุก ตา
ของเจ้าเขาเห็นล่ะ อันหนึ่งเนาะ
แม่นบ่ มาหาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ได้ข่าวว่าเห็ดปวกออกแล้ว สิมาหาบัดนี้ จักสิได้หรือบ่แล้ว
น้ำก็
ตอนนี้ก็เห็นนั่นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง มากับน้องหลีดน้องเนยคือเก่าเนาะ โอ้ น้องหลีดก็เห็นอันบักใหญ่หนึ่งเนาะ
มันก็ตกแล้ว
เคียมเชียเคลียร์มา ใส่เนย ดึงขึ้นได้ส่งนะเฮ้ย ดึงขึ้นส่งนะ ปลุกเห็นอันนั้นแหละ ดึงขึ้นดีๆ เออ ใช้หน่อไม้ใหญ่นะ ยกให้ป้าลุงเบิ่งดู โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอาสำแคนนี่ผู้
จำแคนผิด จำแคนกับสามีนะแม่
น้องหลีดกำลังสิเอามาอีกอันหนึ่งผู้ หมุนเอามาพอก็หน่อไม้ เอาหน่อไม้อีก พอดีเราเอามาหมกใส่กัน เพราะว่าตอนแลงเขามีเมนูหมกหน่อไม้นะจ๊ะ หรือว่าหมก ฮะ ยังเลย น้องหลีดยกเบิ่งดู ของน้องหลีดเทนได้นี่พี่น้อง โอ้ ได้หน่อไม้มาอีกแล้ว ได้หน่อไม้
แค่นี้แหละจ้ะนะ
มาเฮ็ดแต่ว่าเอาหน่อไม้ มีสองอันนี่เนาะ ไปเบิ่งก็อีกวางลุ่มดู พาด พี่น้องเฮ็ดอีหยังบาดนี้ โอ้ย แต่สะออนแท้นี่นะ ปา ในระวังบ่ลิ้นกัดตีนได้ค่ะ คุยบ่ลิ้นได้ค่ะ เอา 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 ปูเต็มคอนเลยพี่น้อง ขาวๆเลย เด้ๆ
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ด
เฮ็ดอีหยังเนย บ่แม่นเห็ดปวกพี่น้องจ๋า
เฮ็ดกินเฮ็ด อันเฮ็ดเอาปิอันนี้
บ่ บ่ กินบ่ได้ได้อันนี้นะ กินแล้วเบื่อตายได้ ไป เอาไปนำบริตไปไว้ด่วนๆ สูตรมาเฮ็ดนางบ่ยอมเมือเปลี่ยน ไปยัง
อุ้ยเฮ็ดนั่นน่ะ
ให้พี่เบื่อแล้วบ่แม่นเฮ็ดปวกกินซ้ำน้องดีดเอาแหนงหน่อไม้มาให้อีกแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวจะหน่อไม้ ไปไหนไป ผู้ขึ้นโคกผู้ปะ
โคตรนะ
เข้มแคมไปแหละ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกคนทุกคน
มาแต่หาเฮ็ด ไปบ่ได้
อยู่เถียงนาตอนบ่ายนะพี่น้อง
มันก็ได้จุดมองมันเคยได้ว่าซั่นนี่นะ
จะมาขูดเห็ดปวกแกง
เอาลีดบ่ได้ไปว่าสมองเฮาไปแล้วนี่นะ
ขูดเห็ดปวกโอ้เนย
สบายดีพี่น้อง มาปอกดอกเห็ด
ตาเรื่อง
ไปเล่นน้ำมาใส่คือเปียกมันหยอดแท้
ปลาลิงตกน้ำผักเว้ย
เห็ดปวก เห็ดปวกยังคือเป็นแนวนี้เนย
รอจ้ะ
เห็ดปวก เห็ดปวกงอ
ไปกับอุลีสองคน อยากไปคนเดียว
เฮิน
บ่มีเพื่อได้หยัง
เอ๊ะ
ถ้าเขาเจอแล้วมันบ่มีนะ
ได้เห็ดดอกเดียวนะ
เฮ็ดหยัง
ขูดล่างใส่กันที่แล้ว
ใส่ข้าวตั้งที่หา กูแส่สิเกลือเรียบร้อยแล้วจะออกไว้นี่นะ
จะเอาไปบะ
แล้วไปหาเฮ็ดแต่คืน
ไม่ใช่เรื่องหนึ่งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวกูเฮ็ดแล้วกันหน่อย เฮ็ดก่อน ตันไผ่ไว้บ่ลีด
สบายดีพี่น้อง
เหมือนจะเอาเส้นหรือที่เหลือ
ตัวห่อดิ โอ้เฮิมไว้นะห่อเนาะ
กินเป็นละหมาดหมดไง
เฮิมดิ
จ้านะ
เออ
ตัวห่อน่ะ
เออ
อยู่ปลายมันน่ะ
ร่างกายเบิ่ง
ฟ้ากินได้ผลตัวห่อนะ
ไปหาเนาะ
ห่อแล้วมันอันเอาไว้เนาะ
ไปหาห่อไว้มือใหม่เด้อ
กินแล้วห่อหน่อยมาอีก
ช่วงนี้ช่องช้ำหมากอะไร
ตื่นมา
เช้ามาก
อุ้ยกระโดดขมักกระโดด ดอกดำๆนี่ แล้วมันก็สิแกงเดือนเก้าเดือนสิบพู้น
ออกเดือนนี้แก่เดือนเก้า
ตันไผ่เนี่ยเท่านี้มันล่มนะ มันสิแตกนะฮะ ตัวปีนี่ก็ขนาดเนาะ ขู่ไม้แต่เนาะปีน้ำแกงละลายน่ะ ตำหัวใหญ่เอาขู่หมอ
แกงดอกน้ำหมาก ปลูกน้ำหมาก
มันจะดอกจูมเนาะ
เราน้อยๆใส่ที่คันละก็เป็นนั่น
เนยบิ๊บไปดูทีบแล้วมึงรู้น่ะหมาแข็งๆกับบิ๊บเลย
น้ำกระทิมกินบ่ได้เสือคนนี้
เบิ่ง
ไปบิดเลยครับพี่สอบเด้อ
ถ้าเสียบุดีระวัง
คือไปห้อยจะปลายพอดี ทำให้เผานะ กูเฮ็ดปวกแกง ตอนเที่ยงค่ะเที่ยงตอนบ่าย
บ่ายสอง
บ่ายสอง
เออ
ตอนนี้ว่าทุกขึ้นมาที่เขาแล้วเนาะ อ้าวเป็นที่จะเศร้าขึ้นฟ้า
ดอกน้อยๆดำๆคิดว่าสิเต็มป่าจิกอยู่เข้าไปในดอนบ่ออก
เดือน10พุ่นจะออก
จักมันสิออกหรือบ่หรือว่าตาบ่ดีบ่
คือตาดีแต่ตาตะบึง
เป็นบึ้งคือตาดีตาแท้
แต่ขนาดดอกขนาดยังเห็น
ไปจูมมันให้ไข่แล้วมันแข็ง
มันกระดูกกระเดงเนาะ
บ้านนั่นแหละเบิด
มันเลยมัน อ่ะมีแต่จูมมันเพียง
ผู้ดีงามเนาะ จุ่มตุ้งต่อง
มาเนยมา
พอมันสิเบิดตรงสีดาน่ะโอ้แล้ว
ก็หมักแข็งๆมาไหนอย่าไปถิ่มเด้อเบิ้ง
นี่นะเขากัดเขายังให้น้ำถิ่มน้ำมันนะ
คือไปโคกเอาไปถิ่มแถวป่านะแม่นบ่อยเนย
มันสิมีใช่มีแต่สีดาต้นเดียวนี่ที่มันนี่ ไปมากไปจากวิทย์ไปจากว่างปลูกเดียวนี่
วันนี้เราฮักเอานี่
โอ้ยอยากพุดเนาะ
นี่อยู่นะ
ท่านจือหมองยังมีอยู่ประจักษ์คำมันจือ
เฮ็ดปวกจิกไปจ้ะนั่นดา
ปวกจีมันออกกับบาจิ
เฮ็ดปวก
ไอ้พวกนี้มันออกตำหัวให้พวกน้ำมา
ปวกน้ำแกงอันนี้
น้ำมา
เป็นน้ำมากก่อน
พวกน้ำเกียงที่ว่าบ่หมูไปหา
ไปดอนหน้าไอ้บีกันเพื่อนออกเด้
ว่าตัวห่อสิฮะ
ถูให้ปลาลุงเบิ่งดูค่ะ
นะห่อ
ใช้ของแก้วได้
ยังน้อยนะฮะ
ปลาเธอ
ของเพิ่น
บริธรรมดา
มันนี่จะเถื่ออะไรกินหมากจักหมากเลย
เขียวมันดีๆเลยเขียวมันเหียนในมัน
อยากกินในมันที่เป็นเศษติ่ง
โซพุง
เป็นเศษติ่ง
เชื่อนม
อันนี้ค่ะ
หรือว่าบักชีดาหรือป้าหอนเฮ็ดอย่างนี้ได้สะไปเลย
แล้ว
จักแหละจักไผแล้วบ่จัก
ไปแกง
ภาษาขนาดแกงมัน
เอ้ยมาไงใช่ไหมเนี่ย
มันบ่เต็มดอก
ชื่อป้าเลยสิได้ แถวห้องหน้า
แฮมพอเขียนเบิ่งเรื่องของจัน นะคืออดีตนะ
ของเธอ
กินน้ำแน่
มีดที่ปาดทางมีดฮะ
เห็นอยู่
ไปแกง
ไปไป ไปแกงกิน
ปอกหน่อไม้ต่อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง บอกอีแล้ว อาหาร
ขึ้นมาต้นบ่าย เห็นว่าขี้ดาไปนำพ่อ
เขา
แนวมักนะจ๊ะ
เกิดมาเพื่อหมักมักซีดานี่
ก็มันใหญ่นะบ่ทันมันก็ปุบไปมือหนึ่งก็บ่ได้คิดจะขาจะหก เด้อ สิดาตัวนี้ หึ ไปใครอย่างนี้ ไป น้ำแข็งนะบ่ เจ๊ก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 
น้องเนยเอามาฝากสาวนี่พี่น้องเอ้ย
ลูกไม้
น้อยหนึ่ง ลายบ่ได้ทางเอามาฝากนะ
ไม่ใช่ได้หน่อยเดียวเนาะ บ่ได้เฮ็ดบ่นึงกัน
บ่าย 2 โมงพี่น้องขึ้นบ่ายโมง
ไม่ได้นะลืม
ตัวอะไรนี่น่ะนะตัวอะไร
ไม่ได้ได้
ได้บ่หลายตัวนี้ อืม
ก็แม่นแต่ลาย บ่ได้ฉัน
สุดเพิ่นนะยุ่งบ่หามติเนย ไปรอเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ด มันออกบ่หลายพี่น้อง
มันออกเป็นหมอง เด็กลูกยังลูก
ไปหาเฮ็ดบวกกับหาบอลบอลบ้านเข้ากาพวกเขียวบอลละก็จิท่านหัวเขียวนะ
เออ
อายุอ่ะ
สุดเพิ่นก็เปิดอันเปิดแขนนี่ได้ เป็นตะนางกันในแขนเพิ่นน่ะ
ชุดต้องหาสื่อก็ยังเป็นแบบนี้
อืม
เรื่อง ให้ปกมาลาก็ใส่
ไม่ไหวเลย
ใส่พระทิมน้ำน่ะบ่
ล้างแล้ว
เลยพี่น้องเอ้ยกำลังสิลงหม้อแล้ว
เห็ดปวกไว้ดอกจูมนะคะ
จุ่มน้อย
เป็นจูมเด้อ จูมน้อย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 ขออนุญาต ใส่มือนะคะ ก็แสบเนาะ รู้สึกว่ารวยๆ ปิดไว้ก่อนให้ เอาหม้อเดือด
ลาเลยพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชม ยกที่หนึ่ง กำลังยำหน่อไม้ทางนั้นพี่น้องอยู่ตารางบ่ ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ทางนั้น